Sportster 48 ยอดนิยมนะครับ จิกโกเมกาไม่ควรพลาดเลยเพื่อนๆ มากับสีเทาด้าน River Rock Denim นะครับ ปี 2020 เลขไมล์คันนี้ 4,500 ไมล์เลสเท่านั้น มากระท่อ Vance and Hines Short Shot ยกถังเก็บสายย้ายคอย กรองเกินครบคันเลยนะครับ ใครหารถทรงนี้อยู่นะครับ ตามแชมป์มาดูได้เลยมา เลขไมล์ 4,500 ไมล์เลสนะครับ มาฟังเสียงท่อ Vance and Hines Short Shot หน่อย สีเทาด้านนะครับ สวยๆเลยฝาถังน้ำมันแต่งนะครับปลอกแขนซ้ายขวา Harley Davidson นะครับ สวยๆ crash bar เงาเงา Harley Davidson นะครับกรองอากาศ Vance and Hines พักเท้าแบบ forward ของแต่ง พักเท้าหลังของแต่งด้วยนะครับ แล้วก็ท่อ Vance and Hines Short Shot เจ้าประจำ สวยๆกันไป ป้ายทะเบียนเยื้องข้างนะครับ แล้วก็สายหัวเทียน Screaming Eagle สวยๆเลยเพื่อนๆ ฝาเดอร์บี้ของแต่งด้วยนะครับ ครบๆจบๆ มาฟังกันคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ จัดไปของท่วมท้นแบบนี้ 569,000 บาทเท่านั้น เราอยู่ซอยบรมราชชนนี 81 นะครับ แล้วเจอกัน